แพท ณปภาหลั่งน้ำตากลางรายการถูกจี้ถามความสัมพันธ์หลังเบนซ์พ้นจากคุก นาทีนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่จับตามองไปหมดสำหรับแพท ณปภาหลังอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งพ้นคุก อีกทั้งยังมีภาพพร้อมหน้าพร้อมตา3คนพ่อแม่ลูกครั้งแรกจนเป็นประเด็นร้อนๆพูดกันทั้งโซเชียลหลายคนจับโยงไปถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มพีแฟนหนุ่มคนปัจจุบันด้วยเกี่ยวกับเรื่องล่าสุดค่ะแพท ณปภาได้หลั่งน้ำตากลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลังเจอหลายๆคำถามประเดประดังเข้ามาเกิดเป็นความกดดันพูดไม่ได้โดยแพทได้บอกว่าหลายคนถามคำถามที่เราไม่สะดวกจะตอบและไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ทั้งตัวแพทเองอดีตสามีเองก็ยังไม่พร้อมสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือลูกชายสุดที่รักน้องเรซซิ่งอยากให้ทุกคนรักและเข้าใจในจุดนี้หากใครที่ติดตามแพทกับพี่เบนซ์จะรู้ว่าจริงๆเราแยกย้ายกันไปนานแล้วแต่หลายๆคนอาจจะลืมไปแต่เราก็เข้าใจว่าพออยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกอาจจะน่ารักเขาเลยจิ้นแพทรู้ว่าทุกคนอยากให้กลับมาใช้ชีวิต3คนพ่อแม่ลูกแต่ความสุขของเราไม่เหมือนกันพี่เบนซ์เพิ่งได้ออกมามันยังไม่ถึงเวลาก่อนที่ด้านปุ้ยพี่มนต์วันจะยกมือไหว้ขอร้องกลางรายการอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้กับแพท ณปภา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ